สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเฮากะมาพักอยู่โรงแรมแล้วนะคะ เตรียมตัวจะเอ่อกลับนอร์เวย์มื้ออื่นนะคะเนาะหม้องที่เราพักก็อยู่แถวลาดกระบังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้พาเด็กน้อยไปย่างเล่นก่อนจ้ะ
Jeg bare har lomma.
แแล้วจ้า
In a donkey. Ma. Has.
นี่ มื้อหรูหราของเฮา เอ็ม เค น้อย
Coriander or heavy. I put big.
ใส่ทั้งหมดไหม All put
I put it here. You take it all.
Yeah. Take all เหรอ
I take all.
ใส่ไปเลย
เหรอ
Whatever.
จริงเหรอ
บ่ทันฝรั่ง
บอก
No joke,
โอเคโอเค
okay?
I don't know, I'm sorry.
No joke, full speed.
That one นั่น That one สีส้มๆน่ะ This one, right?
Og det og så.
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะทักทายกันยามมื้อเช้านะคะ ตอนนี้ก็กลับมาถึงนอร์เวย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะคะบ่ค่อยได้อัปเดต ให้ลงให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะค่ะคือตีตั้งใจไว้เนาะว่าจะกลับเมืองไทยก็จะไปแบบว่าถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นเนาะ <coughs> แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นตามที่เราคาดหวังไว้เพราะว่าคือตีกลับไปกลับเมืองไทยแค่สามอาทิตย์เนาะค่ะแล้วก็อยู่กรุงเทพก็สี่ห้ามื้อแล้วเนาะค่ะเนาะก็กลับไปบ้านก็อยู่แค่สิบกว่ามื้อเองเนาะจ้ะก็เลยอยากใช้ช่วงเวลาที่เราบ่ค่อยได้กลับบ้านน่ะค่ะอยากอยู่กับครอบครัวเนาะค่ะอยากอยู่กับพี่กับน้องเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่ค่อยได้ได้ได้เฮ็ดคลิปนะคะก็คือพี่น้องก็มา take care เนาะค่ะมาอยู่เป็นหมู่มาตุ้มมาโฮมกันดีเนาะค่ะเนาะก็คือรอบนี้ก็คือ ถือว่าอบอุ่นนะคะก็บ่ผิดหวังเนาะที่กลับไปในรอบนี้เนาะจ้ะถึงบ่มีแม่เนาะค่ะเนาะถ้ามีแม่ก็มีแม่กับพี่สาวมารวมกันก็คงจะครบเนาะค่ะเนาะคงจะอบอุ่นกว่านี้เนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะเราก็เจอกันเมื่อมีโอกาสเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเราบอกว่าเราอาจจะมาเที่ยวหาอยู่นอร์เวย์เนาะค่ะตีก็เตรียมห้องไว้ให้แล้วเนาะค่ะเนาะแต่ก็ยังบ่ได้เสร็จสิ้นดอกค่ะเพราะลูกชายเพิ่นมาเฮ็ดไว้รอเนาะค่ะเนาะน่าจะก็ เผื่อเพิ่นมาจั่งซี้นะคะสิได้มีหม้องให้เพิ่นอยู่เพิ่นพักเนาะค่ะเนาะน่าจะก็ถือว่าอบอุ่นใจนะคะ อบอุ่นใจที่ไปเจอครอบครัวเจอพี่น้องในรอบนี้คือจะสิว่าจั่งใดล่ะเกินเกินคาดเนาะค่ะเพราะว่าบ่คิดคิดบ่ถึงเนาะว่าว่าเพิ่นจะเตรียมเพิ่นจะ take care เราได้ดีปานนี้คือแบบว่าก่อนหน้านี้ก็คือเราไปก็คือมีแต่ครอบครัวจั่งซี้เนาะค่ะเนาะก็มีพี่น้องนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะแต่รอบนี้คือแบบว่าทุกคนน่ะค่ะแบบมาแบบว่าเหมือนเหมือนมาช่วยเฮ็ดกับคงกับข้าวช่วยนู่นนี่นั่นคือแค่เราเอ่ยนะคะว่าเราอยากกินหยังจั่งซี้เพิ่นจัดเตรียมให้เลยโดยที่เราบ่ต้องบ่ต้องเขาเรียกนะเพิ่นบ่ได้หวังเงินจากเรานะคะอืมแต่ว่าติ๊กก็ให้ตอนติ๊กกลับติ๊กก็ให้น้ำน้ำใจเพิ่นอยู่นะคะค่าที่เพิ่นว่าเออแบบช่วยเหลือเรานู่นนี่นั่นเนาะค่ะก็ให้เพิ่นอยู่คนละเล็กละน้อยเนาะค่ะเพราะว่าเราก็บ่ได้มีเงินหลายเนาะแต่ว่าก็ให้นั้นเป็นน้ำใจให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะอืมนะคะก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเนาะก็พี่น้องก็เห็นตีหายไปโดนก็ทักเข้ามาอยู่เนาะค่ะว่าเออน้องตีไปไสน้อฮอดบ้านแล้วไปเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะนะคะที่ยังทักยังถามกันเข้ามาเนาะจ้ะเนาะ พอมาฮอดนอร์เวย์แล้วก็บ่มีหยังสิได้เฮ็ดพี่น้องเพราะว่าหิมะเนาะค่ะเนาะก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปอิหยังเนาะจ้ะได้ของแห้งมาค่ะกะเพราแห้งอันนี้ก็เป็นพริกแกงเนาะค่ะพริกแกงตากแห้งมาคือกันแต่มันบ่ได้แห้งสนิทนะคะที่จริงมันโลหนึ่งเนาะอืมมันก็บ่ได้แห้งสนิทแต่บันไดสิเดี๋ยวสิเอาต้มน้ำร้อนใส่แล้วก็เอ่อแช่แข็งแล้วจ้ะนะคะของก็ได้มาบ่หลายค่ะเพราะว่ากระเป๋าตีเอ่อคือน้ำหนักนะคะมันได้ยี่สิบสามต่อต่อคนนะคะเนาะยี่สิบสามกิโลบ่รวมกับค่าเอาขึ้นบ่รวมกับที่ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องนี่ได้แปดโลนะคะแต่ว่าแต่ละกระเป๋าตีได้น้ำหนักบ่ถึงยี่สิบโลจากกระเป๋าค่ะเพราะว่าหยังเอ่อส่วนมากจะเป็นของแห้งเนาะที่ตีเอามานะคะแล้วก็กระเป๋ามันค่อนข้างจะน้อยเนาะค่ะแล้วคือมันน้อยทรงมันน้อยน่ะค่ะมันแคบยามเราใส่ของใส่หยังไปคือแบบว่าเอ่อมันเต็มกระเป๋าแต่น้ำหนักมันบ่ได้คล้ายๆคือแบบว่าจั่งซี้คือแบบว่ามันเบานะคะแต่ว่าน้ำหนักมันน้ำหนักมันเบาแต่ว่าปริมาณคือมันได้แบบว่ามันมันเต็มกระเป๋าก่อนจั่งซี้นะก็คิดเสียดายอยู่นะคะเพราะว่าแล้วอย่างหนึ่งตีก็บ่มีเวลาไปช็อปปิงนำค่ะบ่ได้ไปเอ่อจัดเตรียมของนะคะเพราะว่าที่ตีได้ของมาคือว่าตอนที่ตีไปอยู่บ้านเนาะค่ะแล้วก็ยามตีไปช็อปปิงไปหยังจั่งซี้ตีก็สิเอ่อไปซื้อ กลับมาไว้นำจั่งซี้นะคือจั่งตีเฮ็ดคลิปไปนะคะก็ทยอยซื้ออย่างละนิดละหน่อยจั่งซี้ค่ะเพราะว่าตีรู้ว่าถ้าเกิดว่าตีมาถึงกรุงเทพแล้วตีอาจจะยุ่งจั่งซี้นะคะก็แม่นอีหลีค่ะพอมาฮอดกรุงเทพแล้วไผน้อยไปนั่งเรือ ไปนั่งเรือแล้วก็ไปลงอยู่ประตูน้ำเนาะไปซื้อของฝากของฝากให้นี่ล่ะค่ะลูกชายให้ญาติให้หมู่จั่งซี้นะ <coughs> เจ้าของก็เลยบ่ได้ของอิหยังเลยค่ะผักว่าสิไปเอามาก็บ่ได้อิหยังมาเลยจ้ะเนาะก็ได้เท่าที่เราได้มาจากบ้านน่ะค่ะแค่นั้นเองแล้วก็ตอนขาขึ้นมาน่ะคือเราเอามาของรถมันน้อยนะคะเราบ่สามารถเอาของมาได้จำนวนหลายเนาะบางอย่างก็เอาออกไปบ้างจั่งซี้ค่ะคือจั่งไอ้ตะไคร้เนาะที่จริงตะไคร้ตีได้มาห้าหกถุงบักใหญ่หนึ่งจ้ะก็ต้องเอาออกเพราะว่าเอ่อคือบอกว่าจั่งใดล่ะน้ำหนักบ่แม่นน้ำหนักมันเกินน่ะค่ะน้ำหนักมันบ่ได้เกินแต่ว่ากระเป๋ามันเต็มน่ะค่ะกระเป๋ากระเป๋าคือมันยัดบ่ได้แล้วจั่งซี้ค่ะเพราะว่าเสื้อผ้ากันนงกันหนาวก็กระเป๋าหนึ่งแล้วจั่งซี้นะคะเอามาเฮ็ดอันที่ตีเอามาลองเฮ็ดเบิ่งนะคะแบบว่าคือตีตีบ่เคยส่วนตัวบ่เคยตากกะเพราแห้งมาจักเทื่อเนาะตีก็เอามาแช่น้ำนะคะแช่น้ำมันก็คืนโตมาแต่สีมันก็จะบ่ได้เขียวแบบสดคือจั่งคือจั่งเอ่อแบบแบบเอ่อกะเพราสดเนาะแต่ไอ้ไอ้ก่อนหน้านี้ที่ตีเอาไปผัดนะคะผัดอันนั้นเขียวสดเขียวแบบเขียวเลยแหละอืมแต่ว่าอันนี้ที่ตีตากแห้งมานะคะเนาะตีก็เอามาแช่น้ำแช่น้ำมันก็จะขึ้นมาสีมันก็สิเป็นสีเขียวแบบอ่อนๆเนาะบ่ได้สีเขียวออกสีเขียวออกน้ำตาลน้ำตาลจั่งซี้ค่ะแต่บ่ได้สีเขียวเข้มจั่งซี้แต่ว่ากลิ่นมันโอเคอยู่ค่ะ
แต่ว่าที่
<coughs> แต่เป็นกะเพราบ้านนะกลิ่นมันโอเคนะคะแล้วทีนี้ตีเอามาเอามาผัดแช่น้ำมันขึ้นแล้วตีเอามาผัดใส่ใส่เอ่อกระเทียมพริกไทยเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผัดมันก็ได้อยู่ค่ะพี่น้องก็คือเราผัดแล้วเราก็พอแต่มันเย็นแล้วเราก็แพ็กใส่ถุงแล้วก็เอาเข้าช่องแข็งไว้เลยจ้ะเนาะเพราะตีคิดว่าถ้ามันเป็นแห้งแบบนี้นะคะถ้าโดนไปอะกลิ่นมันอาจจะหายไปจั่งซี้ถ้าเกิดว่าเราเอามาใช้วิธีแบบว่าแช่น้ำแล้วมันคืนโตเพราะมันยังบ่โดนเนาะคะเนาะคืนโตเต็มที่แล้วก็เอามาผัดผัดใส่เครื่องใส่หยังแล้วก็ใส่ช่องแข็งไว้อันนั้นน่าจะเป็นจะมีกลิ่นที่ที่ดีกว่าจั่งซี้นะคะแต่ว่าตีจะลองเอาเอาแบบว่าบ่บ่ผัดนำเอาไปใส่ช่องแข็งไว้ยามเราอยากใช้เผื่อเราใช้แบบเฮ็ดกงเฮ็ดแกงจั่งซี้เราก็สิได้เอามาหยิบหยุมใส่เลยจั่งซี้นะคะเนาะส่วนเราผัดเราก็เก็บใส่ช่องแข็งไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะค่ะก็เอามาฝากหมู่นำแต่ว่านี่ล่ะจะเอาไปให้เพิ่นแบ่งกันนะคะเพราะว่าตีบ่รู้ว่าผู้ใดจะเอาแหน่เนาะเพราะว่าเนี่ยค่ะเพราะว่ามันเป็นกะเพราแห้งนะคะย้านเพิ่นบ่มักจั่งซี้นะคะแต่ว่าสิเอาไปมื้อนี้สินัดจะกินข้าวกันเนาะก็สิมีของฝากไปให้ทุกคนอยู่จ้ะก็คืออย่างละคนละเล็กละน้อยเนาะเพราะว่าตีได้ของมาบ่หลายเนาะค่ะแต่ว่าก็ได้มาเอ่อฝากกันอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะ เป็นของฝากนิดหน่อยจากเฮานะคะเนาะกะค่ะกะเอ่อบ่ได้เปิดกระเป๋าเดินทางให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าที่ตีไปช็อปมาเนาะค่ะเนาะเสื้อผ้าแล้วก็ เอ่อของใช้ส่วนตัวนะคะบ่เนาะที่ตีเอามาเนาะค่ะกะส่วนกับข้าวก็คือจั่งตีลงคลิปไปนะคะบ่กี่อย่างเนาะก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นของแห้งนะคะอืมนั่นล่ะจ้ะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็มาอัปเดตนะคะสถานการณ์ปัจจุบันว่าอยู่ไสแล้วนะคะถึงนอร์เวย์แล้วไปก็ กลับมาถึงนอร์เวย์โดยสวัสดิภาพกันเนาะค่ะก็ก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าเมื่อยนะคะเมื่อยแล้วก็ทีนี้ตอนนี้ตี นอนผิดเวลานะคะคือ เอ่อ ที่จะตื่นตีสองทุกมื้อเนาะตีสองนอร์เวย์ค่ะตื่นมาทุกมื้อแล้วก็ก็บ่นอนอีกเลยแล้วก็จะเป็นนอนอีกทีประมาณห้าหกโมงแลงก็สิเริ่มนอนแล้วนะคะเนาะน่าจะเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวกะจั่งใดค่อยติดตามกันเรื่อยๆเนาะเผื่อว่ามีหยังตีก็สิได้ถ่ายลงนะคะอันนี้มื้อนี้ขอตั้งแบบนี้เพราะว่าหยังติ เอ่อหาขากล้องบ่เจอค่ะก็เลยตั้ง ถ่ายตรงเนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ไปแล้วเด้อจะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วค่อยถามข่าวกันมาโดยตลอดเนาะค่ะเนาะส่วนคลิปนี้ตีลาไปก่อนค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย